วิปครีมล้นๆกับซอสเยิ้มๆแก้วนี้แค่ห้าสิบ
ทุกคนพาลองแล้วเมนูใหม่ของคามุคามุอร่อยมาก
เป็นเมนูที่ต่อยอดชาไทยซีรีส์
รอบนี้เขามาแบบมีมะม่วงหิมพานต์เคลือบซอสคาราเมลเขาใช้ชาไทยแบบไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นแก้วนี้จะมีเฉาก๊วยด้วยด้านบนมีวิปครีมนุ่มๆหวานกำลังดีถั่วหิมพานต์เคลือบคาราเมลท้ายด้วย
สำคัญ ลัง ส่วน top ด้วย ปิด
salted caramel แบบฉ่ำๆเห็นจุกๆแบบนี้แก้วนี้ร้อยเดียวเองทุกคนได้มาแบบฉ่ำๆเลย
นี่ เมนูนี้เขาจะเสิร์ฟมาแบบแก้ว golden cup สีทองดีไซน์ใหม่
บอกเลยว่าสวยแบบน่าเก็บมากลองกินวิปครีมกับซอสข้างบนแล้วก็ถั่วก่อนปิดท้ายด้วยการดูดชาเข้าไปคือมันหอมมากแก้วนี้คือมันลงตัวมากคือมันไม่หวานเกินพอสั่งหวานปกตินะความละมุนของวิปครีมข้างบนกินกับถั่วและคาราเมลอ่ะดูดชาเข้าไปคือชามันหอมๆนวลๆละมุนละมุน
ผัก ลืมปิด แก ความ และ นี่ลองสั่งมาอีกแก้วเป็น golden Thai tea
สั่งหวานปกติเหมือนเดิมจุดเด่นของแก้วนี้คือชาไทยจริงๆเพราะชาไทยเขาหอมและแก้วนี้ท็อปปิ้งจะเป็นเฉาก๊วยขอให้น้องเขาใส่ไปท็อปปิ้งข้างบนจะได้สวยๆ
เพราะว่าจุด จริง พัก นี้ได้มาแล้ว
แก้วนี้ขอให้น้องปิดฝาด้วยก็จะได้ฝาแบบนี้เลยเข้าไปคือหอมชากินกับเฉาก๊วยคือหนึบๆอร่อยอ่ะและแก้วสุดท้ายพอเห็นคนข้างๆสั่งอยากลองบ้างเป็นเมนูปั่น
ดูด แก้วนี้พระสั่งเป็น golden Thai tea golden ครับ
สั่งแบบปั่นมาแล้วก็สั่งวิปครีมมาเพิ่มบอกเลยพอปั่นแล้วดูดเพลินมากตัวที่อยากแนะนำทุกคนมาสุดๆ golden cow ครับให้จุกๆแบบนี้แก้วนี้แค่ห้าสิบวิปครีมนุ่มๆถั่วหิมพานต์เคลือบคาราเมลแล้วก็ราดด้วย
บอก และ เมนู ได้ กับ
salted caramel เอาจริงของจริงแก้วใหญ่มากแก้วนี้แค่ห้าสิบสั่งมากินคู่กับน้ำแบบคุ้มๆเลยวิปครีมจะไม่ได้หวานเกินจะมีความหอมๆกินคู่กับคาราเมลแล้วเข้ากันใส่เลยไม่รู้แต่มันอร่อยมากกินคู่กับชานะฟิน
ละ แก้ว ตัว เขา และยิ่ง